สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์ gingpaiพยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้นะคะอาจารย์มีความยินดีที่จะมาทำไพ่ pick a card นะคะ ทำตามหัวข้อที่ท่านผู้ชม ขอมาในคอมเมนต์นะคะว่า ในหัวข้อว่าจะได้สละโสดไหมในปีพ.ศ. 2564 นะคะที่จะถึงนี้แหละค่ะไม่กี่วันมานี้แหละค่ะที่จะถึงก็คือปีหน้านี้นะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะก็ทำการเลือกนะคะ เลือกไพ่มีทั้งหมด3ชุดนะคะหรือจะเพ่งจากหินสีได้ชุดที่1หินสีเขียวชุดที่2หินสีแดงชุดที่3หินสีม่วงอธิษฐานจิตในใจเลยนะคะว่า ท่านจะได้สละโสดไหมในปีพ.ศ. 2564 นี้นะคะจะสละโสดมีคู่กับเขาไหมประมาณนี้นะคะโอเคค่ะเลือกได้เลยนะคะ อาจารย์คิดว่าทุกท่านเลือกได้แล้วอาจารย์เลื่อน ชุด ที่3แล้วก็ชุดที่2นะคะเราจะดูชุดที่1หินสีเขียวกันก่อนนะ ได้ไพ่เดอะมูน ได้ไพ่2เหรียญ ได้ไพ่เดอะซัน Judgment 7ไม้เท้า4ดาบThe Hangman 10ถ้วย ราชาดาบ อัศวินดาบ8ไม้เท้า เด็กถือดาบค่ะ เรามาลุ้นกันเลยค่ะ ท่านที่เลือกหินสีเขียวชุดที่1นะท่านจะได้สละโสด ในปี64ไหม2564ได้สละโสดหรือมีคู่กับเขาไหม จากหน้าไพ่นะคะอาจารย์มองก็มีแนวโน้มว่าจะโอเคแหละนะคะเรามาดูไพ่อดีตเนี่ยนะคะมีไพ่ The Hangman นะคะไพ่ The Hangman กับเด็กถือดาบแน่นอนแหละที่ผ่านมา ท่านก็คงจะผิดหวังล้มเหลว นะคะรักที่ไม่ได้ดังใจพอสมควร อาจารย์มองได้2ประเด็นนะคะสำหรับท่านที่เลือกหินสีเขียวนะคะ ก็ดูนะว่าเข้ากับเรื่องราวดีเทลของท่านหรือเปล่านะบางท่านนะคะอาจารย์มองไพ่เป็นประเด็นแรกก่อนว่า หนึ่งนะบางท่านอาจจะเจอปัญหาความรักอยู่กับสิ่งเก่าๆนะคะไพ่ The Hangman คือความผูกพัน The Moon นะคะความในใจที่ไม่สามารถหลุดจากคนเก่าได้ค่ะเห็นไหมคะไพ่สี่ดาบ The Moon The Hangman เป็นสิ่งเก่าๆที่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของท่านนะใครก็ตามที่มีรักเก่าที่มีปัญหาอยู่ตั้งแต่ปี 63 เนี่ยพอถึงปี 64 นะอาจารย์มองว่ายังเป็นคนเก่านะ คนเก่าคนนี้นะคะเขาจะปรับปรุงตัวเองค่ะไพ่สองเหรียญเขาถือเหรียญแปลว่าเขาประคับประคองความรัก เขาจะติดต่อเขาจะพูดจะคุยจะทำข้อตกลงกับท่านนะ8ไม้เท้า7ไม้เท้าเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เดินหน้าต่อนะคะไพ่ Judgment จะประกาศข่าวดี10ถ้วยเป็นไพ่ Family ครอบครัวใหญ่นะคะไพ่เนี้ยเขาจะต้องแนะนำคุณกับครอบครัวเขาแน่นอนครอบครัวคุณก็จะได้รู้จักเขาอะไรประมาณนี้หรือรู้จักกันแล้ว คุณยังไม่รู้จักครอบครัวเขา คุณก็จะได้รู้จักและไพ่ใบนี้จะมีรูปแมวเหมียวกับรูปสุนัข คอเคลียร์กันอยู่นะ ก็แสดงว่า กรณีที่ท่านมีคนรักเก่าที่ไม่ชัดเจนที่มีปัญหากัน เขาจะชัดเจนกับท่านผู้ชมนะ ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะไพ่ราชาดาบอัศวินดาบและเดอะซัน3ใบเนี่ยที่อาจารย์มองเห็นความสำเร็จในแง่ของการเปิดเผยค่ะไพ่เดอะซันคือแสงสว่างนะคะไพ่พระอาทิตย์ไพ่เมเจอร์ใหญ่ อัศวินดาบราชาดาบเป็นความแบบเข้มแข็งเด็ดขาดของคนคนนี้ที่เขาจะ ชัดเจนและปฏิบัติตัวต่อท่านทำให้ท่านแบบดีใจและเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองนี่คือกรณีที่1กรณีที่2แปลอีกแบบนะคะ บางท่านนะคะก็อาจจะบอกว่า ไม่สนใจคนเก่าแล้ว นะคะต่อให้มาคืนดีหรืออะไรมันจบไปแล้วไม่ต้องการ ถ้าคนไหนเป็นอย่างนั้นหรือ คนไหนที่จบกับคนเก่าไปนานแล้วนะคะไม่มีใคร อยู่ในหัวใจแล้วก็ได้มันแค่อดีตที่บางครั้งมันก็มีหลอกหลอนบ้างอะไรประมาณนี้นะไพ่เดอะมูนอ่ะ มันเป็นการหลอกหลอนบ้าง แต่ปี64ท่านจะเข้มแข็ง ตำแหน่งในใจท่านคือราชาดาบ ท่านจะปฏิวัติตัวเองท่านจะเปลี่ยนแปลงพื้นฐานดวงชะตาเป็น7ไม้เท้าเป็น8ไม้เท้า ท่านต้องการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงท่านต้องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ8ไม้เท้าใบนี้เป็นลักษณะของ เขาเรียกว่า ไฟที่จุดสว่างอยู่เนี่ยนะคะมีริบบิ้นผูกอยู่ที่ปลายไม้เท้าทุกอันเลย นะคะคือความสำเร็จ ท่านจะปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองในการที่จะ เริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆไม่ยึดติด แฮงแมนตัดฉับเลยไม่ยึดติดแล้วจบแล้วอะไรประมาณนี้ นะคะและท่านจะโชคดีด้วยนะถ้าท่านทำได้นะกรณีที่ บางคนไม่คิดจะคืนดีเนาะมันเป็นหลายกรณีนะ ท่านจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาค่ะไพ่ Judgment ไพ่10ถ้วย อาจจะเป็นคนหนึ่งทางไกลไพ่ The Sun นะคะ คนละจังหวัดหรือคนประเทศกับท่านก็ได้ ลักษณะตัวใหญ่ตัวสูงนะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่ เขาเรียกว่าหล่อล่ำนะคะ handsome เหรอภาษาอังกฤษนะไม่รู้นะอาจารย์พูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันแหละนั่นแหละท่านจะเจอแบบนั้นทะมัดทะแมง ค่อนข้างดู dark dark เข้มเข้มหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะถ้าคุณผู้หญิงจะเจอประมาณนั้นไม่เจอประมาณว่า เรียบร้อย อ่อนโยนต้องใบนั้นต้องเป็นไพ่ถ้วยอันนี้เป็นไพ่ดาบ พอเป็นไพ่ดาบก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งขรึมทะมัดทะแมง เก่งเอาการเอางานเป็นคนฉลาดพูดจริงทำจริงประมาณเนี้ยคุณผู้หญิงจะเจอแบบนั้นแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็พยายามที่จะแปลเข้ากับเนื้อหาของตัวคุณเองนะคุณก็จะเจอผู้หญิงที่เก่งแกร่ง ไม่ออกแนวเป็นผ้าพับไว้ เป็นผู้หญิงแบบสมัยโบราณ นะคะสมัยกรุงศรีอยุธยาอะไรประมาณนั้นไม่ใช่แล้วนะ คุณจะเจอผู้หญิงเก่งแกร่งผู้หญิงยุคใหม่เลย นะคะทันสมัยค่ะ The Sun นะเป็นโลกใหม่ทันสมัยยุคไฮเทค ประมาณเนี้ย นะคะสำหรับ คนที่เลือกหินสีเขียวชุดที่1อาจารย์มองคุณมีเกณฑ์สละโสดด้วย เพราะมี10ถ้วยนะมีเกณฑ์พัฒนา ถ้าจะช่วงแบบดีน่าจะอยู่ประมาณ มีนาเมษานะ สำหรับคนที่เลือกหินสีเขียวนะ ประมาณมีนาเมษา คุณจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้นะคะประมาณนี้ก็คือเจอคู่สละโสดได้นะคะแต่งไม่แต่งก็มีชีวิตคู่ได้คู่รักสำหรับท่านเลือกหินสีเขียวชุดที่1ค่ะมาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำค่ะ สองใบก่อนนะคะ อาจารย์จะอ่านไพ่ต่อเนื่องกันนะคะ ไพ่จะบอกว่า seek out other possibility, looks for the magics in life, beware of your own emotion นะคะ แล้วก็อีกใบนะคะ new beginning, starting a new life, finding your purpose, a forgiving and compassion reviews of the past ก็เหมือนกับสองใบนี้จะบอกว่าให้ท่านผู้ชมเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มกันใหม่นะคะ New Beginning เนี่ยจะเป็นภาพ Family ครอบครัวอยู่เห็นไหมคะ อาจารย์นึกบอกว่าคุณมีครอบครัวได้ มีพ่อแม่ลูกเนี่ยในไพ่นะคะ ในไพ่ขึ้นพ่อแม่ลูกนะ แต่ไพ่ใบนี้อาจจะถ้าเทียบไพ่ทารอตนั่นแหละก็จะคือไพ่ Judgment นั่นแหละค่ะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆa new life ชีวิตใหม่นะคะ อะไรก็ตามที่ มันเป็นประเด็นปัญหา forgiving เนี่ยมันหมายถึงการ ให้อภัยซึ่งกันและกัน นะคะในอดีต อดีตที่ผ่านมาไม่ต้องไปคิดถึงเนี่ยใครมีอดีตจบไปซะนะคะเนี่ย นะคะจงแบบอย่าอ่อนแอในหน้าไพ่อย่าอ่อนแอ อย่าเหมือนกับระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะอย่าซึมอย่าเศร้าอะไรให้มันมากเกินไปนะในหน้าไพ่อะนะคะจงแบบ ทำชีวิตให้มันแบบมีความสุขนะคะอาจารย์มองประมาณนี้ นะคะก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นแหละนะ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะว่าเป็นcaring connection นะการดูแลเห็นไหมมีภาพผู้ชาย โอบกอดผู้หญิงเป็นการดูแลซึ่งกันและกันโอบกอดให้ความรักนะดูจากภาพก็มีความสุขนะคะVictory เห็นไหมคุณก็จะได้ชัยชนะและความสำเร็จนั้นนะคะในความรักอ่ะ ไพ่มีความสุขมากเลยนะคะJourney คุณพร้อมที่จะ เดินทางแล้วใช่ไหม นะคะ Journey คุณพร้อมที่จะเดินทางคุณพร้อมที่จะก้าวมันไปแล้วใช่ไหมPure intention นะคะก็เหมือนกับ ความคิดความรู้สึกของคุณนะคะอาจารย์มองนะคุณต้องแบบ คิดอะไรปรารถนาสิ่งอะไร เจตนาที่บริสุทธิ์ของคุณน่ะ มันจะทำให้คุณบรรลุ ถึงความฝันความเป็นจริงชัยชนะแห่งความสำเร็จคุณจะได้คนมาดูแล ตัวคุณแล้วคุณก็ดูแลเขาอาจารย์มอง caring connection มันน่าจะ เป็นเหมือนกับ ความผูกพันและการดูแลซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะเป็น family ครอบครัว new beginning เริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะสำหรับ ชุดที่1หินสีเขียว ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะในที่สุดคุณก็ได้คู่แน่นอนโอเคค่ะเรามาต่อด้วยชุดที่2 หินสีแดงนะคะมาลุ้นนะท่านที่เลือก ชุดที่2ได้ Page Pentacle เด็กถือเหรียญ Temperance ราชินีถ้วย The Fool 7 ดาบ Star 9 ดาบ ราชินีพระจันทร์ Judgment ราชาไม้เท้า 3 ไม้เท้า 3 ดาบ ดูลีลาไพ่ชุดที่2ท่านที่เลือกหินสีแดงชุดที่2นะคะ อันนี้เคลียร์นะอาจารย์มองคนเก่านี่จบจริงๆคุณเจ็บปวดมากพอละ3 ดาบ9 ดาบนอนสมอยู่เนี่ยนอนสมมานานละ รักษาแผลใจตัวเองได้แบบ โอเคละ คุณไม่ต้องการคนที่ทำอะไร ไม่ชัดเจน นะ7 ดาบปิดบังซ่อนเร้นทรยศหักหลังคุณไม่ต้องการเป็นที่สองรองใคร นะคะเพราะฉะนั้น ปีใหม่เนี้ย คุณปฏิวัติเปลี่ยนแปลงคุณเป็นอิสระค่ะ The Fool คุณเป็นอิสระคุณจะเริ่มต้น ชีวิตใหม่คุณจะมีใครใหม่ๆเข้ามาค่ะ Page Pentacle ไพ่เพจทุกใบคือข่าวสารข้อมูลการเริ่มต้นยิ่งขยายด้วย The Fool นี่แน่นอนเลย เป็นคนใหม่ค่ะชามล้านมานางฟ้ามีปีกนางฟ้าสายรุ้ง นะคะสิ่งใหม่ๆกำลังที่จะเข้ามาในชีวิตคุณท้องฟ้าเปิด รุ้งกินน้ำเนี่ยจะเกิดหลังจาก ฝนตกใช่ไหมคะ เหมือน ถ้าพูด ก็เหมือนฟ้าหลังฝนน่ะ นะคะท่านที่เลือกชุดที่สองหินสีแดงชีวิตท่านจะเหมือนฟ้าหลังฝนท้องฟ้าเปิดแล้วชีวิตท่านกำลังจะมีความสุขกำลังจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต เขาอาจจะเป็นโน่นน่ะคนที่ อยู่ คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้สามไม้เท้านะแต่เขาเป็นคนดูดี ราชาไม้เป็นคนใจดีด้วยนะดูยิ้มแฉ่งเลย ไม่เคร่งเครียดไม่ซีเรียสเป็นคนมีเงินมีฐานะนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีมีหน้าที่การงานที่ดี อาจจะเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็ได้ นะคะสำหรับผู้หญิงคุณจะเจอแบบนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะไพ่ Judgment ส่วนคุณผู้ชายคุณก็จะเจอราชินีถ้วยเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเรียบร้อย พร้อมที่จะดูแลคุณนะ เธอสวยงามเธออ่อนโยนนะคะไพ่สตาร์ นะคะเธอดูดีมากอะไรประมาณนี้ นะคะเพราะฉะนั้นท่านที่เลือกหินสีแดงชุดที่2อาจารย์มองท่านมีคนเข้ามา และได้สละโสดได้นะคะแต่งหรือไม่แต่งทุกวันนี้ มันก็ไม่สำคัญสักเท่าไหร่หรอกยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอาจารย์พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะก็แล้วแต่ท่านแหละในเรื่องการแต่งงานแต่การใช้ชีวิตคู่เนี่ย อาจารย์มองว่าเกิดขึ้นได้แน่นอน สำหรับท่านที่เลือกหินสีแดงแต่จะต้องกลางปีเลยนะสำหรับคนที่เลือกหินสีแดงถึงจะ success นะโน่นแหละมิถุนากรกฎาค่อยว่ากัน สำหรับคนที่อาจารย์มองเห็นนะคะท่านจะได้เริ่มต้นความรัก ที่ดีนะคะขอให้คำแนะนำค่ะ ไพ่บอก stand up for what you believe in, have confidence, claim your personal power เหมือนกับว่าคุณต้องยืนหยัดต้องเชื่อนะเชื่อในตัวเองนั่นแหละค่ะ เชื่อในพลังในอำนาจของตัวเองนะไพ่บอกให้คุณเชื่อตัวคุณเองนะคะเห็นไหมมีอัศวินมาละอัศวินขี่ม้ามาละ นะคะ time to move quickly, choose logic over emotion, sudden changes เนี่ยเห็นไหมจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเกิดขึ้น มีอัศวินขี่ม้าขาวมาแล้วนะคะมีคนเข้ามาแล้วถ้าคุณผู้ชายคุณก็เจอผู้หญิงขี่ม้าเหมือนกันอ้าวถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวก็แล้วกันมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะEnvy the garden and the gate ประตูสวนเปิดนะ envy เนี่ยอุ้ยประตูสวนหรือประตูใจเปิดจนทำให้คน ทั้งโลกอิจฉาหรือเปล่า envy เนี่ยStargazing มองบนท้องฟ้าดวงดาวพระจันทร์นะคะ ที่ฉายแสงอยู่บนท้องฟ้าคุณจะมีความสุขมากมายเลยนะคะ Protection เป็นภาพนางฟ้า5องค์ นะคะในมือมีแหวนแหวนแห่งความรักที่จะมอบ สิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมที่เลือก ชุดที่2หินสีแดง นะคะ ท่านจะพบกับความสุขประตูชีวิตของท่านเปิดแล้วประตูความรักของท่านเปิดแล้วนั่นเองสมหวังนะคะสำหรับชุดที่2หินสีแดงค่ะโอเคเรามาต่อด้วยชุดที่3เลย ชุดที่3ค่ะหินสีม่วง ได้ไพ่8ไม้เท้า ราชินีพระจันทร์6เหรียญ The Hangman เด็กถือเหรียญ อัศวินเหรียญ10เหรียญ3เหรียญ ราชินีเหรียญว่ามีแต่ไพ่เงินทั้งนั้นเลย อ่ะ7ถ้วยแต่เป็น7ถ้วยแห่งอนาคตแห่งความฝันอยู่นะเนี่ย ไพ่พระสังฆราชไพ่พระขึ้น2ใบนะพระนักบวชหญิงนักบวชชาย ชาริอัต สำหรับ ชุดนี้นะคะอาจารย์มองอย่างนี้นะคะสำหรับชุดที่3หินสีม่วงเนี่ย ไพ่8ไม้เท้าไพ่ center ขึ้นเนี่ยเหมือนท่าน อยากมองอนาคตนะ ตำแหน่งใจท่านเป็นเงินน่ะเป็นราชินีเหรียญ8ไม้เท้าเป็นเรื่องงานอาจารย์มองว่าท่านที่เลือกชุด หินสีม่วงเนี่ยเหมือนคิดเรื่องของงานของ ความมั่นคงอ่ะการประสบความสำเร็จก่อนถึงจะคิดเรื่องของความรักเนี่ยไพ่ family เหมือนเอาไว้ทีหลังอ่ะเพราะท่านอาจจะเคยเจ็บปวดกับปัญหาความรักมาก่อนนะ ราชินีพระจันทร์กับ The Hangman ความทุกข์ความทรมานความไม่ชัดเจนในเรื่องของความรัก ความล้มเหลว ท่านเบื่อหน่าย ท่านเริ่มที่จะมีความคิดความฝัน7ถ้วยถึงความรักที่สมบูรณ์แบบต่อเมื่อท่านต้องมั่นคงอ่ะ นะคะไพ่พระสังฆราชไพ่แห่งความมั่นคงไพ่ชาริออตไพ่แห่งชัยชนะ หลักทรัพย์เด็กถือเหรียญ10เหรียญ คนที่เลือกหินสีม่วงชุดที่3มีความคิดแบบการสร้างตัวก่อนแน่นอนค่ะอาจารย์มองไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักอะไปโฟกัสเรื่องของเงินเรื่องของงานนะคะต่อให้มีใครจะเข้ามาเนี่ยก็มีคนมาคุยนะอัศวินเหรียญ6เหรียญแต่ท่านก็ไม่ได้ เทใจให้อ่ะอาจจะคุยไปงั้นอ่ะแต่ไม่ได้คิดจะรักอ่ะไม่ได้คิดที่จะเปิดใจ ต่อเมื่อท่านต้องสักเซสก่อนนะท่านถึงจะคิดเรื่องของความรักอาจารย์แปลแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าไพ่ออกในแง่นี้นะคะ อ่ะมาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำบอกว่า ไพ่ราชินีขึ้นนะคะ You know exactly what to do. The benefits of experience, a charm for your career.
เดี๋ยวนะคะ อาจารย์มองไม่ค่อยเห็น career rather than relationship เนี่ยคล้ายๆคล้ายๆที่อาจารย์แปลนั่นแหละค่ะ เหมือนคุณรู้อ่ะ คุณรู้ดีว่าคุณจะทำอะไร สติปัญญาประสบการณ์ความสามารถของคุณอ่ะนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณ คิดเรื่องของ career เรื่องของอาชีพหน้าที่การงานเรื่องของการเงินและที่แดนrelationship มากกว่าความสัมพันธ์นะคะ มันคล้องจองกันเลย มันคล้องจองกับไพ่เลยนะคะA challenge you can resolve withdraw from the drama of other have patience with yourself and those around you มันเหมือนกับคุณจะต้องแบบเขาเรียกว่า ปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงอะ อะไรที่ คุณสามารถที่จะถอยออกมา จากสิ่งที่มันเป็นปัญหาไอ้ที่มันดราม่าทั้งหลายอะนะคะคุณมีความอดทนกับตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้างแล้วอะนะคะเนี่ยอาจารย์มองคุณเข้มแข็งคุณแข็งแกร่งเนี่ยคุณเคยเจอปัญหามาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดนะคะในปี 64สำหรับคนที่เลือกชุดที่ 3 หินสีม่วง คือเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ย เป็นอย่างนั้นเลยนะคะดูไพ่ต่อนะคะ Angel Love นางฟ้าแห่งความรักเนาะ แล้วก็ เป็นไพ่Angels of Balance เป็นนางฟ้าแห่งการปรับสมดุลนะคะ แล้วก็มีไพ่ Abundant ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ Wish Wisely ความปรารถนาที่ชาญฉลาดของคุณนะคะ ก็เหมือนกับ ไพ่มองว่าคุณเก่งคุณรู้คุณ control ตัวเองได้ คุณถอนตัวเองออกมาจากสิ่งที่มัน เป็นปัญหามันดราม่าแหละเหมือนไพ่ขึ้นอะนะคะ แต่คุณก็มองว่าไม่ใช่คุณจะหมดหวังในเรื่องของความรักนะ คุณก็คิดเมื่อคุณพร้อมคุณจะมีความรัก คุณปรับสมดุล ปรับตัวเองได้ ความสมบูรณ์เกิดขึ้น abundant ความอุดมสมบูรณ์เงินทรัพย์ หน้าที่การงาน ความปรารถนาที่แสนวิเศษของคุณความเฉลียวฉลาด wish wisely นะคะ use your wisely to manifest your heart's desire and take practical step towards making your dream come true นี่ไงคะ ก็เหมือนกับว่าคุณปรารถนา ที่จะเหมือนกับหัวใจคุณเรียกร้องอะไรอ่ะ คุณจะเหมือนกับ step by step ก็คือเหมือนกับทำให้เป็นขั้นเป็นตอนอ่ะ คุณทำให้ความฝันคุณอ่ะ dream come true มันเกิดความจริงขึ้นมาได้ เมื่อทุกอย่างมันสมบูรณ์ นี่นะ คือคนที่เลือกชุดที่ 3 อาจารย์แปลได้ประมาณนี้นะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีหัวข้ออะไรก็ คอมเมนต์ไว้อาจารย์มีเวลาก็จะมาทำให้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะ ใครที่ยังไม่ติดตามอาจารย์ก็ขอกำลังใจกดติดตาม Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ